สวยมาก
มันแทงพื้นนะเนี่ย
อือฮึ
ฉันว่าแล้วกลิ่นอะไร กลิ่นประกัด น่าเอาโต๊ะแคมปิ้งมาให้ฉันนะ
เออ ใช่ ๆ ๆ หม่ามี้คิดเหมือนกัน ว่าน่าเอาเก้าอี้แคมปิงมานั่ง ป๊าด ดูข้างบน โอ้โฮ สวยเกิน เนาะ คือแบบ ไม่คิดว่าวันนี้มันจะแบบ โอ้โฮ สวยมากวันเนี้ย หลังจากฝนตกนะคะ โอ้โฮ น้องแบบ อื้อฮือ สวยเต็มต้นเลยอะ
นี่ไม่พอยุงเยอะ ขนาดให้รถเขามาไถแล้วนะเนี่ย
อืม ไม่ ฝนมันเพิ่งตกไง มันก็ธรรมดาแหละ เข้าใจ เข้าใจได้
แต่ว่าถ้าจะให้มันโล่งๆแบบไม่มีหญ้านี่มันก็
ใช
เป็นไปไม่ได้
่ อืม เข้าใจได้
เป็นอะไรที่แบบว่าไอ้นี่มาก คนปลูกก็ย่อมภูมิใจนะฮะ
อืม
เพราะว่า ดูแลเขา
วันนี้มันให้ดอกเนาะ
ดูแลเขามาแบบเยอะมาก
ใหญ่นะนี่ ไม่ใช่เล็กนี่ ป๊าปีนขึ้นไปได้เลยนะ ผูกเอาไว้ผูกเปลนอนยังได้เลยเฮีย
ได้ แต่ว่าถ้าไม่ตอกอันนี้ไว้ตั้งแต่แรกเนี่ย น้องจะล้ม
อืม
มีสิทธิ์ล้มสูง
อืม ๆ
พวกนี้กิ่งมันแก่ เนี่ย
หืมเอาออกทำไม
เอาออกสิ
เอาออกแค่อันนั้นพอ
เนี่ย มัน สวยงาม พอมันแก่มันจะ พอมันมีกิ่งใหม่